งานราชการทุกอย่างไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ง่ายหรือยาก ย่อมมีความสำคัญอยู่ในงานของแผ่นดินด้วยกันทั้งสิ้น อีกทั้งงานทุกด้าน ทุกสาขา ย่อมสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน เป็นปัจจัยเกื้อกูลส่งเสริมกันและกันอยู่ ข้าราชการทุกคน ทุกฝ่าย ทุกระดับ จึงต้องไม่ถือตัวแบ่งแยกกัน หากต้องพิจารณาให้เห็นความสำคัญของกันและกัน แล้วร่วมงานประสานสัมพันธ์กัน ด้วยความเป็นมิตร ด้วยความเข้าใจ เห็นใจกัน และด้วยความเมตตาปรองดองกัน งานของแผ่นดินทุกส่วนจะได้ดำเนินก้าวหน้าไปพร้อมเสมอกัน และยังประโยชน์เป็นที่พึงประสงค์ คือความเจริญมั่นคง ให้เกิดแก่บุคคล แก่งาน และแก่ส่วนรวมได้แท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน 1 เมษายน พุทธศักราช 2555 นับเป็นปีที่ 22 แล้ว ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้มุ่งมั่นดำเนินภารกิจ จนเป็นที่ยอมรับของสังคม ของภูมิภาค และของประเทศ และผู้ที่มีส่วนสำคัญยิ่ง คือบุคลากรทุกคน ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนดำเนินงาน ตามภาระหน้าที่ของแต่ละคน ในปีนี้ มหาวิทยาลัยได้พิจารณาคัดเลือกผู้ที่สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร ผู้ปฏิบัติงานดีเด่น เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองงาน และเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นที่ยอมรับ มีความเสียสละ เป็นผู้เชี่ยวชาญในหน้าที่ และมีความรับผิดชอบ สำหรับปีนี้ มหาวิทยาลัยได้พิจารณาคัดเลือกบุคลากรดีเด่นในระดับมหาวิทยาลัย และบุคลากรดีเด่นในระดับคณะและสำนัก โดยแบ่งเป็นกลุ่มข้าราชการสายวิชาการ และสายสนับสนุนวิชาการ กลุ่มลูกจ้างประจำ และกลุ่มลูกจ้างชั่วคราว ดังต่อไปนี้ ผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นบุคลากรดีเด่นระดับมหาวิทยาลัย มีด้วยกัน 7 ท่าน ได้แก่ อาจารย์สุดารัตน์หอมหวน ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ สังกัดคณะเภสัชศาสตร์ และผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นบุคลากรดีเด่น กลุ่มลูกจ้างประจำ ได้แก่ นางนารีแก้ววงศา ตำแหน่งพนักงานประจำห้องทดลองระดับหนึ่ง สังกัดคณะเภสัชศาสตร์ และทั้งสองท่านนี้ได้เดินทางไปรับโล่รางวัล และเข็มเชิดชูเกียรติ ณ ทำเนียบรัฐบาล สำนักนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน เมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา โดยที่บุคลากรดีเด่นประเภทข้าราชการสายสนับสนุนวิชาการในระดับมหาวิทยาลัย ได้แก่ นางสาวอุษาผูกพัน เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักวิทยาบริการ ประเภทพนักงานมหาวิทยาลัยสายวิชาการ ได้แก่ อาจารย์ชยานนท์แสงสีจันทร์ สังกัดคณะศิลปศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์เถาทวิน สังกัดคณะศิลปศาสตร์ ประเภทพนักงานมหาวิทยาลัย สายสนับสนุนวิชาการ ได้แก่ นายชิดชัย เลิศสิริวัฒนวงศ์ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ สังกัดสำนักคอมพิวเตอร์และเครือข่าย ประเภทลูกจ้างชั่วคราว ได้แก่ นายพรหมมาอินอาราม ตำแหน่งคนงาน คณะเภสัชศาสตร์ สำหรับบุคลากรดีเด่นในระดับคณะและสำนัก ในกลุ่มข้าราชการสายวิชาการ ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญส่งเอกพงศ์สังกัดคณะเกษตรศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อุดมทิพราช สังกัดคณะวิทยาศาสตร์ อาจารย์สรินทิพย์บุญมี สังกัดคณะศิลปศาสตร์ กลุ่มข้าราชการสายสนับสนุนได้แก่ นายสมชายพละสาร วิศวกรปฏิบัติการ สังกัดคณะเกษตรศาสตร์ นางกรชนกแก่นคำ นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษ สังกัดคณะเภสัชศาสตร์ นางเกตมณีโสภาเวช นักวิชาการพัสดุชำนาญการพิเศษ สังกัดคณะวิทยาศาสตร์ นางปานธราสิริทวี เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการ สังกัดคณะศิลปศาสตร์ นายกมลโพสี ช่างเทคนิคชำนาญการ สังกัดสำนักงานอธิการบดี กลุ่มพนักงานมหาวิทยาลัยสายวิชาการ ได้แก่ อาจารย์วริยาพรหมกอง สังกัดคณะเกษตรศาสตร์ อาจารย์นิพาวัน พองพรหม สังกัดคณะวิทยาศาสตร์ และอาจารย์ทวีศักดิ์ สุดยอดสุข สังกัดคณะวิทยาศาสตร์ กลุ่มพนักงานมหาวิทยาลัย สายสนับสนุนวิชาการ ได้แก่ นางสาวธัญลักษณ์ ทิวัฒน์กุลพร ผู้ปฏิบัติงานบริหาร คณะเภสัชศาสตร์ นางสาวสวนี เหล่าสิงห์ ผู้ช่วยสอน คณะวิทยาศาสตร์ นายกันตพัฒน์ นายเกษตรธนพัฒน์ บรรณรักษ์ สำนักวิทยาบริการ ช่างโยธา สังกัดสำนักงานอธิการบดี กลุ่มลูกจ้างประจำได้แก่ นางสุภาพรกรแก้ว พนักงานประจำห้องทดลองระดับหนึ่งคณะวิทยาศาสตร์ นางโสภาวันเหล่าบุตรดี พนักงานธุรการระดับ3คณะศิลปศาสตร์ และนายสิทธิชัยปรากฏรัตน์พนักงานทั่วไประดับหนึ่งสังกัดสำนักงานอธิการบดี กลุ่มลูกจ้างชั่วคราวได้แก่ นายชัยบัญชากุคำใส พนักงานขับรถยนต์คณะวิทยาศาสตร์ นายสุพนาเงินมั่งคั่ง คนงานสังกัดคณะศิลปศาสตร์ และนายสมศรีมะโล คนงานในสังกัดสำนักงานอธิการบดี และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คือการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสำนักงานการอุดมศึกษาประจำปี 2555 ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช หรือวลัยลักษณ์เกมส์ ที่กองทัพนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สามารถกวาดเหรียญรางวัลมาได้รวม 15 เหรียญ ได้แก่ เหรียญทอง 4 เหรียญ เหรียญเงิน 9 เหรียญ และเหรียญทองแดง 2 เหรียญ มีนักกีฬาที่รับรางวัลดังนี้ นางสาวลภัสยิ่งยืน 1 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง นางประภัยจิตมั่นคง 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน นางสาวรุจิรัตน์สิกขา 3 เหรียญเงิน นางวีนาวันประชุมชิด 3 เหรียญเงิน นางสาวอุบลวรรณพรหมจันทร์ 1 เหรียญเงิน รองศาสตราจารย์กุลเชษฐ์เพียรทอง 1 เหรียญเงิน นายณรงค์ครองยุทธ 1 เหรียญทองแดง นายธวัชชัย นามพรหม 2 เหรียญทอง และนายบุญเลิศชนะ 1 เหรียญเงิน รวมบุคลากรดีเด่นทั้งในระดับมหาวิทยาลัยและระดับคณะ สำนัก รวม 28 คน เป็นนักกีฬาที่รับรางวัลทำชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่มหาวิทยาลัยอีก 9 คน รวมทั้งสิ้น 37 คนด้วยกัน ทั้งหมดเป็นผลจากความเพียรพยายามและความมุมานะ มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน การฝึกฝน ปฏิบัติตน สมควรเป็นแบบอย่างที่ดีในคุณงามความดีของแต่ละคนที่จะสืบทอดและรักษาความดีนี้ไว้ เป็นเกียรติประวัติแก่ตนเอง และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสืบไป การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการสร้างเสริมและสะสมความดี พระบรมราโชวาท